สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆ เอ่อมาแนะนำให้รู้จักกับ น้องปอมปาดัวนะคะ ปอมปาดัวเป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ แต่ตอนนี้เราไม่มีซุ้มให้เขานะคะ ก็เลย จัดทรงให้เขาเป็นอยู่เป็นทรงพุ่มไปก่อนนะคะทุกคน อันนี้เอ่อปอมปูปอมปาดัวเป็นกุหลาบเลื้อยดอกสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ เอ่อ เมื่อ บาน บานเต็มที่นะคะ ก็ จะอยู่ในลักษณะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน สีก็จะจางลงจนเกือบจะเป็นสีม่วงเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนมค่ะ กลิ่นหอมนะคะ ปอมปาดัวเป็นกุหลาบเลื้อยมีกลิ่นหอม อันนี้เริ่มแย้มบานใหม่ๆเขาก็ จะสวยมากนะคะทุกคนจะเป็นแบบนี้เลย นะคะ ต้นนี้เป็นต้นใหญ่มาก นะคะทุกคนพามาดูเนี่ยค่ะดอกแย้มบานใหม่ๆก็จะเป็นสีชมพู ขาว ขาวอมชมพูนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าหากบานนานๆก็ จะเป็นชมพูม่วงนะคะทุกคน ปอมปาดัววันนี้สวยมากค่ะ พาเพื่อนๆมา แนะนำปอมปาดัวของบ้านนะคะ วันนี้เป็นวันที่เขาสวยที่สุด ซูมให้ดูทุกดอกเลยนะคะ ดอกนี้จะสวยสุด